สวัสดีครับ วันนี้พาเยี่ยมชมด่านสน.พระโขนงครับอันนี้ปากซอยเป็นปากซอยสี่สิบหกนะครับ มีการตั้งด่าน บริเวณ ถัดจากไฟแดงมา หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมีด่านนะครับ มีหรี่ไฟหน้า นี่นะฮะ มีหรี่ไฟหน้า มีจุดตรวจ พันตำรวจตรีชัยณรงค์รักสนองนะครับ สวปสน.พระโขนงนะครับ ตรงนี้ที่เกิดข้อสงสัย เนี่ยฮะ เขตปฏิบัติการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ ต้องกระทำภายในพื้นที่เท่านั้นและมีการบันทึกว่าให้เป็นหลักฐาน ก็คือที่เกิดข้อสงสัยคือ อ่าตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ แต่มีการ กั้นพื้นที่ ตรงนู้นมาก็คือเลยขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่า ประชาชน จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ไหม เพราะเป็นทางเดินนะครับ อ่า นี่นะฮะ เป็นทางเดินสาธารณะฟุตบาท แต่มีการกั้นพื้นที่นะครับ ไม่ให้ประชาชนเดินผ่าน นี่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ อ่านี่นะฮะ เนี่ย ประชาชนที่ใช้พื้นที่ สัญจรไปมาที่จะต้องเดินผ่านต้องเดินเข้าไปในปั๊มนะครับเนี่ย นะฮะสามารถใช้พื้นที่สาธารณะ ฟุตบาททางเดินทางเท้าเนี่ยครับ อ่าใช้เป็นพื้นที่ที่ อ่าปิดกั้นประชาชนใช้ทางได้ไหม อันนี้เกิดข้อสงสัยนะครับ ว่ากล้องตัวนี้ อ่าโอเคนะครับติดอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปสอบถามนะครับ ว่าการกั้นพื้นที่ตรงนี้ ได้คำนึงของผู้ใช้ทางเดินไหม เขากำลังไอ้นี่กันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการตรวจค้นนะครับ อืม อืมดูนะ อ๋อมีสุเมธด้วยนะครับ อืมสุเมธสุเมธ อืม เดี๋ยวยังไงมีการตั้งตรวจค้น เดี๋ยวยังไงถ้าผ่านมาเดี๋ยวจะแวะพามาชมอีกทีนะครับ